สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะพี่น้อง แม่น้อยสิเฮ็ดอาหารให้พ่อใหญ่นะคะก็สิเฮ็ดเป็น Strova morötter หรือว่า แครอทในซอสนะคะก็สิต้มแครอทก่อนนะคะ นี่ก็ได้ที่แล้วนะคะแม่น้อยก็สิเอาไปเทออกนะคะ แล้วนอกน้ำเย็นนะคะ ต้มแครอทให้เดือดๆนะคะให้มันนิ่มเลยนะคะ แล้วก็เอามานอกน้ำเย็นไว้นะคะ จากนั้นนี่เราก็จะใส่หม้อใบเดิมนะคะ เติมนมลงไปนะคะ เฮ็ดซอสนะคะ เติมนมลงไปนิดนึง ใส่ครีม วิปปิ้งครีมหรือว่า grädde นะคะ ถ้าภาษาสวีเดนเอิ้น grädde นะคะ ผสมลงไปนะคะ ส่วนซอสนี่ก็กะเอานะคะว่า แครอทเฮาสิหน่อยสิหลายส่ำใดนะคะ เราต้องกะปริมาณเอาเองนะคะเราก็จะต้มให้ร้อนนะคะ นี่นะก็จะเฮ็ดซอสประมาณนี้นะคะ พริกไทย ขาวนะคะ พริกไทยละเอียด สีขาวใส่ลงไป ใส่อโรมอดลงไปนะคะ กระเทียมผงนะคะ ตามด้วยเกลือนะจ๊ะ เราต้องกะปริมาณมา เราเฮ็ดลงไปนี่ให้ออกเข้ม เข้มเข้มเข้มมันออกเข้มมันนะคะ มันจะมันนมกับมันครีมนะคะ แล้วก็จะออกเข้มเข้มปลาแรมปลาแรมนะคะ รสชาติของซอสนะคะ เราก็จะต้มให้เดือดเลยนะคะ ช่วงนี้เราก็ใส่ แครอทเขาลงไปได้เลยนะคะเพราะเขาสิต้มไปเรื่อยนะคะต้มให้มันเปื่อยๆนะคะ บางคนก็ชอบเปื่อยๆบางคนก็บ่ชอบเปื่อยก็สุดแท้แต่นะคะ แต่จริงๆแล้วนี่ต้องให้แครอทแบบ ออกเปื่อยประมาณนึงนะคะ เราก็จะต้ม ให้มันเดือดอีกรอบนึงนะคะ แล้วเราจังสิชิมรสชาตินะคะ เดี๋ยวรอให้มันเดือดแป๊บนึงนะคะ แล้วมันก็เดือดแล้วนะคะแม่น้อยก็ได้ชิมเบิ่งแล้วว่าพอดีนะคะ ออกเค็มนิดๆมันๆนะคะ มันๆเข้มมันๆจากนมแล้วก็จากครีมนะคะ แล้วก็จะมีรสชาติเค็มนิดๆของเกลือ แล้วก็มีความนัวของอโรมอดนะคะ หรือว่ารสดีฝรั่งนะคะ แล้วก็จะหอมพริกไทยนิดนึงนะคะ ต้มให้เดือดสุกประมาณนี้บ่ต้องสุกมากนะคะบ่แซ่บนะคะ จากนั้นเราก็จะเหมือนเดิมค่ะเฮ็ดซอสให้ข้นนะคะ โดยการผสมแป้งมันนะคะ ละลายแป้งมันแล้วก็ค่อยใส่ลงไปนะคะ คนไปก่อนนะคะ อย่าเพิ่งใจร้อนใส่เพราะว่า เวลามันถืกความร้อนแล้วมันจะข้นขึ้นมามากมายเลยนะคะ นี่ค่ะแม่น้อยก็พอดีแล้วนะคะ เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะคะแม่น้อยก็จะปิดไฟนะคะ เสร็จแล้วนะคะ Strova morötter หรือว่า แครอทในซอสขาวนะคะ ก็สำหรับแครอทในซอสขาวนี่กินกับอีหยังบัดติ แม่น้อยแนะนำเป็นให้กินกับ ฮอทดอกทอดนะคะฮอทดอกนะคะ เพราะว่าพ่อใหญ่เรามากินก็ฮอทดอก หรือสิกินเป็นหมูยอฝรั่งทอดก็ได้นะคะ เมนูนี้นะคะ คู่กันกับฮอทดอกทอด หรือบ่ซั้นก็เป็นหมูยอฝรั่งทอดนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะแม่น้อยก็จะยกออกมาก่อนนะคะเพราะมันจะสุกเกินไปมันจะเละเกินไปก็บ่น่ากินนะคะ ก็จะให้พี่น้องเบิ่งหน้าตาชัดๆอีกเทื่อนึงเนาะค่ะ บ่ได้ตักให้เบิ่งนะคะ เพราะว่ารอพ่อใหญ่เพิ่นกินเพิ่นจั่งสิมาอุ่นแล้วเพิ่นก็สิทอดฮอทดอกของเพิ่นเองนะคะก็เฮ็ดให้เบิ่งว่าเนี่ยเอาไปเฮ็ดให้สามีกินได้นะคะสำหรับพี่น้อง หรือว่าพี่น้องคนไทยอยากลองเบิ่งลองได้นะคะ ถ้าบ่มีวิปปิ้งครีมก็ใส่นมธรรมดานะคะ ใส่นมจืดนะคะต้มนะคะ ลองเฮ็ดกินลองเบิ่งกินก็ฮอทดอกธรรมดานั่นแหละค่ะ ลองกินเบิ่งนะคะ รับรองว่าแซ่บสำหรับคนที่มักกินอาหารฝรั่งลองเอาเมนูนี้ไปเฮ็ดเบิ่งนะคะ ด้วยรักจากใจรักนะจุ๊บๆ